สวยครับหนึ่งร้อยท่านผู้ชมอุ้ย สามพันหก สามสิบ พอครับผม พอครับบอก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย pg เกมเรามาอยู่ใน ทุนแปด ร้อยนั่นเองนะครับผมว่าก็ทำการปั่นไปแล้วนะครับผมนะ ได้มาสิบเจ็ดอีกเช่นเคยนะครับผม test bet เฉยๆครับผมก็เข้าเลยครับผมเกมนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเวลาในการปั่นนะวันนี้นะครับผมโอเคสูตรที่เราจะทำกันก็ไม่รู้ว่าจะเกลือไหมแต่มาลองดูครับผมนะโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมครับก็ฝากกิจกรรมโปรโมชั่นก่อนเลยนะผมนี่เลยครับรายละเอียดต่างๆตามนี้เลยนะครับผม อย่าพลาดกันสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมสมัครฟรีได้ที่ล่างคลิปเลยนะท่านผู้ชมโอเคเรามาลุยกันก่อนเลยดีกว่าเพื่อการเสียเวลาครับมา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะครับท่านผู้ชมไล่เป็นสิบสองถึงไหมโหขอไล่เป็นสิบเลยกันท่านผู้ชม สวยครับยังคงไหลอุ้ยไหลนะ ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ต้องจัด bet จริงเลย มาหนึ่งร้อยเลยครับ bet ห้าสิบเลยแล้วกันท่านผู้ชม ถ้าแตก ต้นเกมแตกดีขนาดนี้ต้องไล่ bet นะครับผมท่านผู้ชม สวยครับ สวยครับผมเคอย่างนี้ เคมาอีก โอ้ยคิวมา โอ้ไหลกันไม่พัก สวย คิวคิว โอ้โหคิวไม่มาท่านผู้ชม บุมบัมซอมเบ้ครับผมยี่สิบ โอ้โห scatter เข้าท่านผู้ชม scatter เข้าครับท่านผู้ชมมาเลยครับเริ่มเลยครับรออะไรครับผม โอ้ไม้แรกก็ฟรีจัด ไม้สองยังคงฟรี โอ้โห สวยครับอย่างนี้ร้อยแปดสิบ ไหลต่อมาเพิ่มอุ้ยสวย ได้ไหมไม่ได้ เอ้ยอีกแถวนึง คืออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ โอ้โห พันห้าครับ เฮ้ยพันห้าครับท่านผู้ชม อุ้ยมาอีก พันแปด พันแปดครับ เฮ้ย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โหเยอะจัดท่านผู้ชม สามพันห้าครับผม เฮ้ย มาครับผมเราจะทำการขึ้นเบ็ดร้อยแล้วครับผมนะ มา เพราะว่าทุนเราเยอะแล้วครับผม สามพันเก้าร้อยขึ้นเบ็ดร้อยเลยแล้วกันนะผู้ชม โห บวกมาครับผมบวกอยู่บวกอยู่ สองร้อยสี่สิบ สวยครับหนึ่งร้อยท่านผู้ชมอุ้ย สามพันหก สามสิบ พอครับผม พอครับบอกเลยแค่นี้แหละ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครับผมท่านผู้ชม รางวัลเมกะครับผมนะ พอดีครับรออะไรครับผมตอนนี้ทุนรวมของเราอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะผม เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะ รวมทั้งสิ้นนะครับผมกำไรเราอยู่ที่ หกพัน นะครับท่านผู้ชมโอเค ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับอิ่มๆวันนี้ครับผมนะอิ่มเลยครับผมวันนี้ก็อิ่มเกินนะครับนั้นๆนะ ก็คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย